คุณลุงวันชัยเนี่ยนะครับ ต้องถามว่า ทำนา มานานแล้วหรือยัง
มาเรา50-60 ปีครับ
ตั้งแต่เด็ก
ตั้งแต่เด็กเลยครับ
ตั้งแต่เด็กเลยเนาะ
ครับ
เคยใช้ ควายไถนาไหม
เคยใช้ควายไถนาครับ
เคยใช้ควายไถนานะครับใช้ควายไถนาแล้วก็จนมาเป็นรถไถนา
รถไถนา
มากันเรื่อยๆ
ครับ
จนตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
81แล้วครับ
81นะครับ จากอายุ
12
12 จนถึง 81 ก็น่าจะ
80ครับ
ทำมาประมาณ 60-70 ปีเนาะ
ครับ
ก็ผ่านร้อนผ่านหนาว
มาเยอะ
ผ่านอะไรต่างๆมาเยอะคงได้เห็นมาเยอะนะครับ จะเรียนถาม คุณลุง วันชัยนะครับในวันนี้เนี่ยอยากจะ สอบถามว่า ในช่วงหลังๆมาเนี่ยการเกี่ยวข้าวของคุณลุงวันชัยเนี่ย ใช้